มา
โอ้
ปลากดครับผมปลากด
เป็นพัน
ตอนนี้
ตัวเดียวหาโลเลยขึ้นเขา
ซื้อกับนะฮะ ใครที่ตกปลาแล้วได้ปลาก็ซื้อกลับครับผมสำหรับ คืนนี้
เจ้า
นะครับ
ปลากดปลากระแยงปลากดนะครับปลากดหางแดง
วันหนึ่งเท่าไหร่โลเจ็ด
107
ดูวิธีการขาย ตาช่างฮะ ช่างตรงนี้ขายตรงนี้ วันนี้ เซียนปลาทุกคน ถือว่า ได้คนละโล2 โลครับ
โลหนึ่งขีด
ฟ้าแดง ฟ้าแดง
เอาโลหนึ่งเป็นเอาโลหนึ่งกันอยู่เป็นโลเจ็ด
เช้าตรู่
2 โล 8
2 โล 8
2 โล 7
2 7
กดใช้งามๆนี่นะครับผม
จังเลยครับ นี่อุ่นบ่ครับ บัวเลยครับโทรศัพท์อุ่นบ่ได้ดิ มีแค่เราสวนน้ำบาท
โอ้ได้เรื่องเว้ย สุดเลยโอ้ วิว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  สุดนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดี วันที่ อากาศดีครับวันนี้เป็นวันทำมาหากินครับ นะฮะ วันนี้ทำมาหากินครับผมอยู่ที่ลำน้ำเชิญครับวันนี้วิถีชีวิตคนลำน้ำเชิญจะเป็นยังไงเรามาดูครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะตอนนี้เรามาดูวิถีชีวิต ของคนอีสานกันครับ วิถีชีวิตของคนทำมาหากินกันครับ สวัสดีฮะผมกมลนท์ครับมา สวัสดี วัน ทำงานของหลายๆท่านครับแต่ผมมาหาปูหาปลานะฮะวันนี้ มากับเรือ นั่นเองครับ ตอนนี้ฮะผมก็ขึ้นเรือนะครับหาปลา ก็จะมีหว่านแห และยกยอ อันนี้คุณพี่ หมายเด็ดลำน้ำเชิญบ้านกุดแคนครับอันดับหนึ่งใครไม่ได้ปลากดนี้เขาได้คนเดียวนะครับ10 โล นะฮะติดต่อพี่เขาได้นะครับใครจะมา ฟิชชิ่งนะครับผมตกปลากดนี่ต้องติดต่อเจ้าที่เจ้าถิ่นพี่เขานี่สุดยอดนะฮะ นี่คือหว่านแหเรามาดูวิถีชีวิต ของคนอีสานกันครับอีสานบ้านเฮาเป็นไงครับ น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา วิถีของคนทำมาหากินครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับชมฮะ มาครับใครเข้ามาแล้วเคาะจอเข้าใจให้ด้วยนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนทำมาหากินภาคอีสานครับ เมื่อฝนตกน้ำไหล ก็จะลง ยกยอกันนะครับนี่คือ การทำมาหากินแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ ยอหรือสะดุ้งนั้นมีตั้งแต่ช้านานครับตั้งแต่ สมัย สร้างบ้านแปลงเมืองยุค เริ่มต้นของยุค 2,500 ปีมาก่อนนั้นก็จะเป็นการทำมากินล่าสัตว์นะครับในน้ำทำแพ เพื่อที่จะ หว่านแหหรือจับปลานะครับใช้ฉมวกอะไรหลายๆอย่างนะ วันนี้เรามา รับชมกันครับ ใครเข้ามาแล้วเข้าจอเข้าใจด้วยนะครับ มาฮะ พี่คนนี้ได้เยอะนะครับดูเขายก ใครเข้ามาแล้วเข้าจอเข้าใจด้วยครับผมกมลนท์ผู้ชัยเสงเคลง วันนี้ มาดูวิถีชีวิตของการยกยอกันครับ เห็นไหมฮะ ไม่เยอะนะครับผม ไม่เยอะนะ สุดจัดประหลัดบอกไหมครับ ประหลัดบอกว่าทำมาหากินโดยสะดุ้งหรือยอนะครับยอเล็กไม่เป็นไรครับผมหว่านแห ริมตะฝั่งถือว่าได้นะครับพอได้กินในช่วงนี้ มา นี่ก็หว่านแห มาหว่านแหกัน ผมกบนนท์ฉายา แหสะอาดนะครับ ฉายา อะไรครับ คุณเมื่อกี้รอนเบิร์ด ฉายาแหสะอาดเป็นไงฮะ10 โล10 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 โลผมไม่ได้โม้ อันนี้คือปลา10 โล10 โล